ครับผมตอนนี้ผมก็ อยู่กลางไร่ยาสูบในพื้นที่ใกล้ๆกับ วัดน้ำโมงนะครับตอนนี้เรามาสำรวจโบราณสถานร้างที่อยู่กลางไร่ยาสูบนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเนินกลางป่าแล้วครับ ดู ดูนะครับสภาพแวดล้อมเพื่อให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษานะครับไม่ต้องมาสมบุกสมบันเหมือนผมก็ได้วันนี้ผม มาสำรวจให้ดูนะครับดูบรรยากาศนะครับ โบราณสถานแห่งนี้นะครับมีสภาพเป็น วัดวัดร้างนะครับชื่อวัดพระนนท์มีคนปักหมุดไว้น่าจะมีคนมาสำรวจแล้วแต่ว่าสสภาพปัจจุบันนะครับก็คือ ร้างแล้วก็มีวัชพืชขึ้นปกคลุมเต็มที่เลยครับ แล้วก็พื้นที่โดยรอบก็เป็นพื้นที่ของไร่ยาสูบนะครับเป็นพื้นที่ของการทำเกษตรกรรมหลายๆอย่างนะครับ วันนี้ผมนำบรรยากาศมาให้ดูนะครับ โอ้ผมว่าเมื่อวานนี้ผมไปสำรวจที่หนองบัวลำพู ว่ารกแล้ววันนี้ยิ่งกว่าอีกครับบรรยากาศนะครับเนี่ย ก็จะเป็นแท่นฐานนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปหินทรายแกะสลักด้วยครับสาธุครับผมขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อมาทำการ ศึกษาหาความรู้เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษานะครับไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะมาทำสิ่งไม่ดีไม่ร้ายนะครับ นี่ครับอ่ะดูบรรยากาศนะครับเดี๋ยวผมเก็บภาพนิ่งไปฝากนะครับ